ปลาอะไรไม่รู้ว่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลย ถือลงเลย
ฮะ
ถือลงเลย ยอมยัง
ยังเลยวะ ไม่รู้ปลาอะไรวะ เหมือนปลาดุกปะวะ
เห็นคีบอยู่นะสวายหรือเปล่า
ไม่รู้วะ
ยอมแล้วปิดเบรกหน่อยพี่
มันไอ้นี่วะมันฝั่งหัวนิดเดียวเอง
จริงเหรอ
ลูกดอกตั้งเดชเลย
เอาเฮียแล้วเอาเบาๆเลยพี่งั้นเบาๆเลย ถ้ามันวิ่งก็ไม่ต้องสู้อ่ะ
อืม
ความโดนนะ
เปิดกล้องปะวะ เปิดกล้องอยู่ปะ
ไม่ได้เปิดเลยดิเปิด
เปิดปะ
ใจเย็นใจเย็นเล่นมาทั้งวัน รอมันเหนื่อยก่อน
<laughs> อะไรวะ ติดนิดเดียวเองนะ ลูกดอกปักเดชเลย เหมือนปลาดุกนะ
สองเงี้ยงเปล่า
สองเงี้ยง
โอ้สองเงี้ยงสบาย ใหญ่เนี่ย ไม่เลิกสู้เลย
นี่ลอกตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ยเฮ้ยปลาสวายวะ
น่าจะ 2 โล 3 โลเฮ้ย สวายไม่สวายก็ไอ้เนี่ย
สวายวะหรือปลาบึกวะ ปลาบึกวะไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยใหญ่อยู่นะ
หางเหมือนไอ้บึกเลย
เออหางแม่ง ผมว่าไอ้นี่ว่ะเทพาเอ้ยอะไรวะ
ติดนิดเดียวเองว่ะ
สุ่มยิงแม่งแล้ว
เดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อยก็ได้
ช่วยกันเร็วปลาใหญ่ มาช่วยกันสาม
เห็นปะติดนิดเดียวเองเห็นปะ
เออว่ะเฮีย
ติดนิดเดียวเอง
มันจะหลุดแล้ว
เดี๋ยวแม่ก็เหนื่อยปล่อยให้มันเหนื่อยก่อน
เสียวยิงโดนขาด้วยนะ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้วแล้ว ไม่กล้าเล่นแรงอ่ะ
เสียวหลุดเลยพี่
เออ ยอมแล้วยอมแล้ว พอแล้ววะสวายโดน
โดนปะวะ
โดนโดนโดน
เออสบายแล้วพี่ไอ้
โดน โดนโดน
สามไก่แม่งเลยเฮียกลัวหลุด
เออ เฮ้ยโหตรงนี้ตัวเลย เออ เออ
สวายเว้ย
สวายว่ะไม่ใหญ่ว่ะ
เฮ้ยได้อยู่พี่ 3-4 โลเลยเนี่ย
สวาย
สวายมาแล้วครับ
เยอะปลาแม่งเลยเหี้ย
พี่ไอ้ยิงลูกตาเลยเหรอ
กูซ้ำไกลเลยซ้ำไกลเลย
เออ โอ้ยนู่นนู่นนู่น
เกือบ50 เมตรอะเมื่อกี้ซ้ำอะ
เอาดี
กูว่าพี่ไอ้หลุดอะ
เออ ปุ๊บเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหแล้วดึงเข้าไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
ไปดิก็ไปดิไปดิไปดิ
ตัวใหญ่กันว่ะ
ไปดิ
ขึ้นเลยขึ้นเลยโดน3 คน
สามเลยเหรอ
โดนสามโดนสาม
เวอร์เกิน เฮ้ยมีห้าว่ะ มีห้าป่ะวะ เฮ้ย
สามอ่ะ
สามว่ะ
4 บวก 4 บวก
นี่ตบเลยว่ะพี่ไอ้
โอ้ หลุดว่ะ
ของใครจะหลุดวะน่ะ
ของพี่จะหลุด เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โหเว้ยโดนแล้วเว้ย โอ้โหเว้ย
ไหนเหี้ย
3แรกขึ้นเลย
อุ้ยหลุดแล้วพี่หลุดแล้ว
ซ้ำพี่ซ้ำซ้ำซ้ำเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
เดี๋ยว
เฮ้ยหนึ่งซ้ำดิ
หลุดแล้ว <laughs> หลุดแล้วหลุดฟังเลย
หลุดแล้ว
ลูกดอกหลุด
เดี๋ยวขาดแบบพีสองได้ไอ้เหี้ย อุ้ยตกใจหมด
โอ้ยเรียบร้อย
ซ้ำไหนซ้ำหัว
<laughs> หลุด ได้ปะบาดมือปะวะ
ไอ้เหี้ยผมว่าขาดแน่เลยว่ะไม่ได้หรอกพี่
รวมสายได้ปะ
ขาดพีสอง
มันเละปะวะ ระวังนะ
เฮ้ยระวังบาด
ตรงบาดมือนะ
ระวังมันถอนมันจะเด้งด้วยหนึ่ง
อุ้ย3 โลได้เว้ย ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ย
มา
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเขาก็โดนนี่หว่า เฮ้ยกำลังเดือดเลยว่ะ
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวปลดให้พี่เอก
กดเลยพี่
เออพี่เอกบอกคนปลด
กดเลยกดเลย
อันไหนวะของพี่เอก
ของพี่อยู่
เฮ้ยลูกดอกพี่ไปไหนอะ เฮ้ยอยู่ในตัววะ
นี่ ดอกพี่ไหนวะ
พามา อุ้ย3 โล4 โลได้นะ
นี่สี่
ใจแม่งเลยเป็นไง ซับในตำนานอ่ะ
เฮ้ย
เออสุดยอดเลย
ตอนนี้
เอ๊ะ
ลูกดอกให้
สุดยอด
โดนป่ะพี่โดนป่ะ
โดน
เฮ้ย
<laughs> สุดยอดอ่ะ
โดนรูไหนวะ
เนี่ยโดนกลางทะลุออกมาตัวเลย
ตอนนี้ที่ตายเลยเหรอ
อะ
โดนที่เข่าโดนอ่ะ
โดนกลางตัวเลยอ่ะ ขอบคุณครับ
มือซ้ำนี่ว่ะ
มือซ้ำในตำนาน เอ้ยไม่แห้วหรอวะ รอดแห้วไว้วันนี้ <laughs> ผมไม่คิดถ้าเล่นแรงหลุดนะ มันจุกอยู่หน่อยเดียวเองอะ
ไม่ใช่อะไรหรอกแล้วพี่ไอเล่นปลาแรด้วย
เออ
ปลาแร item ด้วย
<laughs>
ไม่มีใครเขาได้เลยเนี่ยสว่าง
พี่ไอลง
หลอกผมปะ
ใช่ มีผ้าเช็ดปะ เดี๋ยวพี่เอาผ้าเช็ดฮะ
ของพี่เข้าตัวเลยอ่ะ
เมื่อผุดแม่งพรึบ ยิงไก่
เรียกปลาอะไรวะเนี่ยใหญ่ปะ
ขอบคุณครับอาพี่เช็ดลูกดอกฮะ ขอบคุณครับจ้ะ thank you ขอบคุณครับ
มันยังใหญ่ปะพี่เห็นปะ
มาพี่มาพี่มาหลบมาพี่มาหลบมา
โอ้ย
นี่ไหวเหรอ
สวาย
แต่หางเหมือนเทนี่เลยนะ
เออแม่งโยกไปโยกมาเหมือนเลย
เท ปลา
ขอบคุณครับขอบคุณครับมือซ้ำ สุดยอด
ต้องซ้ำไกลแล้วอ่ะจังหวะนั้นอ่ะไอ้เหี้ยเสียวหลุด
เออ แม่งจะหลุดแล้วนะ
ดีนะมันนิ่งด้วยแหละ รู้นิ่งหรือแม่นนี่
ผมเห็นสวายขึ้นมาสองตัวเองนะพี่
แม่น เออ
เออเห็นมันเยอะอยู่น้อยอยู่นะ
ทีมงานนู้นได้ตัวหนึ่งพี่ได้อีกตัวหนึ่ง
แต่มีประกาย
ล่ะ
แต่มีประกาย
อ๋อ
เห็นเยอะอยู่ แต่ไซส์ไม่ค่อยแบบมันหนุมามาก
ครับ
ถ่ายรูปพี่ไอ้หน่อย
อุ้ย ปลาแร่ปลาแร่
มาพี่ มีเบอร์อะไรงั้นน่ะถ่ายสดๆนี่แหละ เอ้าไอ้เหี้ย
ไม่ครับตัวจับลอกครับ สบายครับนี่กี่โลครับ 2-3 โลตัวจับลอกเอาอยู่ครับนี่ตัวจับลอกเอาอยู่ครับ
ไม่เล็กครับไม่เล็ก
เอ อ ตัวจับลอกช่างแบงค์เอาอยู่ครับ
ใหญ่อะโอ้โหแล้วยกได้ด้วย
เออยกได้ด้วยไง
โหดเกิน
สอนสองก็ยกได้ <laughs> ตัวจับลอกมันดีอย่างนี้นี่เอง เออไม่มีใช้ก็ถือว่าพลาดครับ เออ ไปครับลุยต่อครับ วันนี้ช่างแบงค์พาบุกเหมือนเดิมนะครับ
บุกบุก
บุกพาบุกเหมือนเดิมครับ โดนปะวะโดน ไอ้เหี้ยลากกู <laughs> ตกน้ำไอ้เหี้ย <laughs> หัวใหญ่ว่ะ แม่งลากกับตกน้ำ
ถ่ายคลิปไปป่ะพี่
ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ยไปแล้ววะ
พี่เดี๋ยวเข้าไปหลัง พี่ล้างเลยพี่ล้างเลย
เฮ้ยหลุด ไหวอะวะวิ่ง แต่เหมือนป้าจีนนะ แต่ไหว ไหว วิ่งเหมือนป้าจีนนะ มันหมดแรงเร็วเว้ยเฮ้ย ต้นดีปลายแผ่ว <laughs> แบงค์นั่นน่ะสามยิงนี่นู่นน่ะ นั่นน่ะหน้าแบงค์อ่ะ ตัวไม่ใหญ่มั้ง ตัวไม่ใหญ่ว่ะ มันวิ่งแรงยังวะ ตัวปีเดีย สามพี่หน่อยก็ได้จ้ะ กันพลาด ขอบคุณครับ โดนปะ โดนปะ ลองหมุนดูก่อนก็ได้ โดนปะ โดนโดนโดนโอเคขอบคุณครับ อุ้ยหนักเหมือนกันว่ะ หนึ่งสอง โอเคหนึ่งสองโอเคขอบคุณครับ2-3 โลนะ
น่าจะได้ดี
ขึ้นมาเลยก็ได้มั้ง
ขึ้นมาเลยครับ
โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะพี่กดให้ก่อน เดี๋ยวพี่เดี๋ยวปล่อยนะเดี๋ยวโดนมือ อันนี้ของเราใช่ไหม
ใช่ครับผม
พี่ใช้ก่อน แมงวิ่งปื๊ดเลย โอ้ดอกสวย อุ้ยสายจะขาดแต่ว่าเนี่ยใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใกล้ขาดแล้ว
ใกล้แล้วต้องทำใหม่
แล้วต้องคอร์ดปมใหม่
ผู้สองปมอ่ะ
ใช่ครับ คอร์ดไปสองอันกันลืม
ใช่พี่หน่อย
เดี๋ยวผมคลายให้
ขอบคุณครับ ปิดปลาดเลย
ผมก็ไม่โดนเมื่อกี้นี่
<laughs> โดน เข้าปากเลย ขี้ดินเข้าปาก
ว่าถ้าเมื่อเช้าน้ำประมาณนี้ผมว่าเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหน่าจะมัน
มันกว่านี้อีกแน่นอนเมื่อเช้ามันประมาณนี้
ใช่
เขาน่าจะลงวัดแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ เอาช่างแบงค์หายไปไหนอะ โอ้ไปนู่นแล้ว
ไม่ใช่นู่นเลย ไม่ใช่ฝั่งนู้น
นี่ครับ สวายอีกตัวครับ นี่ครับ ปลาจีนอีกตัวครับ ไปครับ หลังแตกครับ